นะครับ ตอนนี้เรานะครับจะมาดูการติดตะแกรงกรงไก่ แกรงกรงไก่เนี่ยเราจะติดตรงที่มีรอยต่อระหว่างอิฐกับคานหรือว่าอิฐกับทับหลัง กับบล็อกไฟนะครับ เพื่อลดการแตกร้าวนะครับ ตรงนี้เราก็จะติดนะครับ ตรงตรงตรงเอ็นนี่นะครับ แล้วก็ทับหลัง ลงมาที่เอ็นแล้วก็ทับหลังของแต่ละที่นะครับ เพื่อลดการแตกร้าวนะครับ ส่วนปูนที่ใช้นะครับ ผมใช้ปูนของอินซีนะครับ เบอร์สิบสาม ตัวนี้ใช้เฉพาะฉาบอิฐมวลเบานะครับ ก่อนที่จะขึ้นหน้าปูนนะครับ เราก็ต้องใช้ สว่านปั่นปูนนะครับ เพื่อให้ปูนเนี่ยนะครับ ละเอียด เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับ การขึ้นหน้าปูนนะครับ การขึ้นหน้าปูนเนี่ยเราจะต้องขึ้นไว้ก่อนเพื่อความเสมอกันนะครับ ของปูนของแต่ละพื้นที่นะครับ ก่อนขึ้นหน้าปูนเนี่ยเราก็ต้องจับเสียมนะครับ ส่วนทางโครงการของเราเนี่ยใช้เป็นเสียม พี วี ซี นะครับ จับเสียมเพื่อเป็นตัวจับระดับ ของหน้าปูนนะครับเนี่ยอย่างนี้จะมีเห็นจะเห็นรอยของ ตะแกรงกรงไก่นะครับ เราก็จะเก็บตรงนี้ด้วยนะ ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องปั่นปูนนะครับ เราก็ต้องขึ้นปูนให้เต็มหน้าอย่างนี้ก่อนนะครับ ถึงจะปั่นปูนได้เสมอสวยงามนะครับ ต่อไปจะเป็นการปั่นปูนนะครับ เราจะใช้เครื่องปั่นตัวนี้นะครับ เป็นการใช้หน้าหยาบนะครับ หน้าหยาบในการปั่นปูนนะครับ เพื่อความเรียบเนียนเสมอกันนะครับ ช่างเขาก็จะ ทำจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วแต่ช่างนะครับ ว่าเขาจะทำจากตรงไหนไปก่อนนะครับ อันนี้ช่างเราถนัดจาก ข้างบนลงข้างล่างนะครับ ก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะลงฟองน้ำนะครับ ผมว่านะครับว่าการใช้เครื่องปั่นเนี่ยนะครับ มัน มันสวยจริงๆนะครับ แนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากทำบ้าน สร้างบ้านอยู่นะ อยากปั่นปูนแบบสวยๆนะ ลงทุนนิดหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะฮะ มันมันเรียบจริงๆนะครับ มัน สุดยอด บอกเลยว่าเรียบ เดี๋ยวผมจะให้ดู ว่าตอนสุดท้ายแล้วนะฮะว่า มันจะเป็นยังไงแล้วมันจะเรียบเนียนสวยขนาดไหนนะครับ
ดวงน้อยจะมีเพียงน้องคนงามน้องคนดีจะไปใส่อายคนนี้ก็ติดตาม every night every day
ผสมอีกสอง สอบ สี่พ่อ
month
แข็ง
อันนี้ก็เป็นบล็อกไฟนะครับ โอ้โหดูสะท้อนเงา คมกริบเลยนะคมกริบเลยนะครับ นี่คือขอบงูกบนะครับ แทบบาดมือนะครับ อืม สวยงาม
เบิ่งบางนี้บ้านปัน มันจำบ่ได้ใส่สปีดโบ๊ทจัง
ดูนะครับ ความเรียบเนียนนะฮะ
เยี่ยมดีปะ
โอ้โห
มันมีหมังแป้วมีหมังด่างมาหาผมก็
ช่างเรา
หาดูเลยครับหาดูเลยครับ
ช่างบอกว่า
ให้ตีเลยหาที่ตีเลยครับ
นี่นะครับ เสียม พี วี ซี ของเรานะครับ คม โอ้ย บาดมือเลยนะฮะ
เสียมจับคมกว่านี้อีก
นี่นะครับ งานฉาบของเรานะครับ บอกเลยว่า เนียนจริงๆนะครับ นี่ครับ ถ้า skim coat เข้าไปนี่ก็คือแบบสุดยอดเลยนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงจะเป็นคลิปไอเดียสำหรับใครที่อยากทำ ทำบ้านนะครับ เพื่อให้ผิวการฉาบเนี่ยที่เนียนนะครับ เป็นเนียน ฝากติดตามคลิปถัดไปของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ทุกท่านได้ได้ชมกัน เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์สับตะไคร้ เราอยู่นี่